เราบอกเพื่อนเปิด
ระวังมือไปโดนปืนแล้วน้ำมันแหลมมาเมื่อกี้เห็นไหม
อย่าไปจับ อย่าไปจับข้างอันนี้นะ
อย่าอย่าไปจับปลายปืน เปิดวาล์วเหล็ก
เปิดวาล์วเลย
นี่แลกกันแล้วใช่ไหมเขาแลกกันใช่ไหม
ล่างขึ้นบน ล่างขึ้นบนล่างขึ้นบน เดี๋ยวเราปิด หักล้อฝั่งนู้น ใช่ใช่ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปก็เอา พี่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 ได้แล้วเปล่านี่ ฝั่งนี้ก่อน
ไม่นี่เขาทำอะไรอ่ะรถยังไม่ฉีดโฟมเลยล้างรถได้ไง
ล้างเนี่ย
ไม่ใช่นี่คือหน้าที่เขาพี่เอ๋ให้เขาฉีดโฟมล้างรถข้างบนเลย อันนี้เอากลับมา
อ๋อ
คุณฉีดโฟมแล้วก็ล้างรถข้างบนไอ้คนล้างข้างล่างเดี๋ยวก็ล้างเองเอาโฟมมาฉีด
เออ โฟมเลยก็ได้
เอาโฟมมาฉีด เออนั่นล้างชายล่างเสร็จแล้วมาล้างข้างนี้ เอาถังข้างนี้อ่าล้างล้อต่อแล้วก็ล้างชายล่างใหม่เอาโฟมมาแล้วบอกเพื่อนโฟม อ่า มีฟองไหมในนั้นอ่ะ ใส่ฟองยัง ฉีดโฟมเปิดวาล์วยัง ล้างไว้ ยเออ อ่านี่ล้างต่อ ไอ้คนฉีดน้ำต้องฉีดโฟมและล้างผ้าจำไว้นะสามอย่าง ไอ้คนข้างล่างนี่ล้างล้อกับล้างแค่ล่างแล้วก็ถ่ายน้ำสามอย่างเหมือนกัน มาถังผ้าฝั่งนี้โค้ด้วยล้างหน้ารถล้างกระจกล้างหลังคา
อ่า ค่ะ
ผ้า ทำผ้าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเห็นล้างแล้วไปละสองคันแล้วนี่ สองทีมแล้วเราก็
นั่นแหละที่ออกเออ
ทำไมไม่เอาหน้ารถก่อนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่มาเริ่มนี่
เอ้ยเอาหน้ารถไปก่อนสิ
ไล่ไปทีละหน้าเออไล่ลงไป
จุ่มผ้าถูเป็นสี่เหลี่ยม อ่าพี่เอ๋บอกเอาถูตรงๆถูตรงๆ
ลากลง
เออลากถูตรงๆมันจะได้ทั่วสะอาดอ่า ไม่ถึงก็เอาบันไดมายืน เอาปล่อยเขาให้เขาถูไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องลนใจเย็นๆ
เอาไปไปเรื่อยๆพอไปข้างนู้นไปข้างนู้นเอาทีละข้างไปข้างนู้นจุ่มผ้าลงไปในน้ำเอาผ้าจุ่มในน้ำ เอาผ้าจุ่มลงในน้ำ แล้วก็ถูจากข้างบนลงมาเสร็จแล้วนั่นน่ะอ่ะถูจากหลังคาลงมาเอาผ้าจุ่มน้ำจุ่มจุ่มยังอ่ะบอกให้จุ่มน้ำได้ยินไหมเนี่ย ดีป่ะเนี่ยจุ่มน้ำ ขึ้นข้างบนกระจกหน้าพี่เอ๋กระจกหน้ารถ กระจกยังไม่ถูนะเว้ยถูไล่ให้เป็นที่ไปสิวะ แล้วไปถูมั่วๆก็จำไม่ได้ดิ
ไล่
ยกถังไปอ่ะถูใช้ล่างรถเยี่ยมมากถูมาลึกๆถูมาอีกถูใกล้ถูไม่ใกล้ ข้างนี้ถูยังอ่ะข้างล่างอ่ะเนี่ยถูยัง ข้างนี้ถูยัง อ่าถูไปปืดปืดเอาให้เรียบร้อยกดกดแล้วกลับมาข้างนี้เหมือนเดิมถูมากลับมากลับมาพี่กลับมาเออพี่ถูกลับมาเออ ถูมาอ่าอ่าอ่าถูไปปึ๊บจุ่มน้ำยาในผ้าอ่าในถังน้ำปึ๊บอ่าถู ข้างล่างอย่างเดียวลูบลูบข้างล่างอย่างเดียวเออลูบข้างล่างอย่างเดียว
ก็มาก
อ่าลูบไปลูบลูบไปลึกๆใต้ใต้รถอ่ะข้างๆเออ เดี๋ยวเจ้าของรถก็บอกทำไมล้างไม่สะอาดวะโดนด่าอีกเอออย่างนั้นละถูกต้องระวังเหล็กบาดมือถูไปเออ เร็วด้วยดีด้วยกระทันกระฉับกระเฉงว่องไว
ไป
เอามาวางเอาถังนู้นล้างข้างล่างข้างนู้นมาวางไว้ ไม่ใช่ดิ อันนี้ข้างนู้นล้างยัง
ได้ครับเอาได้ออกมา
เอาเมื่อกี้ถามบอกเมื่อกี้บอกว่ายัง ข้างนี้ล้างยังข้างล่างเอ๋ก็ล้างยังถังข้างล่าง ข้างล่างล้างยังเมื่อกี้เนี่ยถัง
เมื่อกี้ล้างล้างยัง
ถังกลางเนี่ยล้างยังไอ้คนนี้ล้าง
ล้างแล้วครับล้างแล้วล้างแล้วเสร็จแล้ว
ล้างแล้วก็เสร็จแล้ว ผ้าถูบนนี่ ผ้าถูบน พี่เอ๋เอาบันไดไหมข้างนี้หน่อยบันได
มา ไป
จุ่มผ้าลงในถังบ่อยๆ ถ้าถ้าตรงไหนสูงเราถูไม่ถึงเราขึ้นบันไดอะครับ
ถ้ามัน
เอาผ้าจุ่มน้ำบ่อยๆนะครับ
ข้าง ข้างหนึ่งแล้วก็
ถูแนวตรง
บ่อย
แสดงว่าคนขาวนี่ล้างเร็วกว่าคนฟ้าเนาะเพราะแกล้างข้างล่างเสร็จแกเข้ามาถูผ้าช่วย พี่เอ๋ให้คนเสื้อสีฟ้าพี่เอ๋เอาถังผ้าไปล้างจากท้ายรถมาเลยเนี่ยถังผ้าเนี่ย ไปล้างจากท้ายรถมาจะได้ พอดีกับเพื่อนพอดีไปล้างจากข้างหลังรถมา
ภาพไปล้างท้ายจากท้ายรถ
มันจะมาเจอกันพอดีเอาไปปัดน้ำฝนลงพี่เอ๋พี่เสื้อขาวเนี่ยเวลาล้างสดอย่าค้างไว้งี้ดิ เฮ้ยต้องบอกเขาพี่เอ๋พี่เอ๋ค้างไว้พี่เอ๋เอายกไว้
เนี่ย นี่ ช่วงตรงเนี้ย
ไม่งั้นเขาจะไม่จำ
ถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดแล้วใช่ไหมเอาลงเลย
ต้องเอาลง เห็นคันก่อนเมื่อกี้ไหมเขาล้างเสร็จเขาเอาลงเราไม่ดู
อย่าไปค้างไว้ ก็เดี๋ยวโดนฟาด
เอาไปถูจากหลังคาลงมา ถูจากที่สูงลงมาเอาบันไดขี่ลงมา จุ่มผ้าบ่อยๆนะครับวางถังลงยกผ้าเป็นสี่เหลี่ยมถูจากหลังคาแนวตรงยาวๆถูยาวๆปื๊ดปื๊ดอ่ามันจะเร็วไม่งั้นเราไปวนๆมันไม่เกลี้ยงมันไม่ไม่ไม่เรียบร้อยอ่ะอ่าให้เรียบร้อยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เร็วด้วยดีด้วยต้องเร็วด้วยพอรถวันละยี่สิบคันนะครับต้องล้างให้ขี้แตกเลยไม่ทันไม่ทันจริงอ่ะเร็วๆกระจกถูยังกระจกหูช้างกระจกมองข้างถูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ยก
ถูยังให้ให้มันชนกันพอดี ถ้าชนกันเอาถังมาวางแล้วก็ถือปืนคนหนึ่งไปเปิดน้ำคนหนึ่ง อ่าถือปืนเลยไปถือปืนรอมายืนรอหน้ารถเลย ตอนนี้ใช้เวลาไปแปดนาทีแล้วสวยมากเยี่ยมมากขนาดรถใหญ่ๆนะเนี่ย อ่าเอาถังไปวางหน้ารถนู่น ไปรอเปิดปืนให้เพื่อน
นี่
เดี๋ยวจะค้นหาดาวรุ่งค้นฟ้าฟ้าดาว Academy Fantasia เดอะสตาร์ดูที่ใครจะเป็นเดอะสตาร์
เมื่อกี้จากล่างใช่ไหม
ฉีดจากข้างบนลงมาคราวนี้
จากล่างใช่ไหมมันก็จะบนลงล่าง
อ่า
นะบนลงล่าง
ไล่ฟองน้ำจากข้างบนลงล่างฟองละอองน้ำเนี่ย
เอาปืนลงข้างล่างปืนลงเออ
เปิดวาล์วเหล็ก
บนลงล่าง
อ่า อ่าพี่เอ๋บอกเขามาน้ำไปเททิ้งไอ้คนนู้นอ่ะเสื้อขาวอ่ะ
เนาะ
มานี่มานี่
เนาะ
มือไม่ต้องล้างมันก็เลอะทั้งวัน เอาถังไปถ่ายไม้ดำๆน่ะ
เอาถังไปเปลี่ยนน้ำ
ไปเลย โอเคเยี่ยมมากทีมนี้ใช้เวลาไปสิบนาทีห้าสิบห้า